สำบายดีพี่น้อง
หิวแล้วพี่น้อง สิบโมงกว่าแล้ว ขอบคุณคุณพ่อ เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่น
บ่มีบ่มีถ้วย
เอามาให้ บ่มีถ้วยพี่น้องใส่ถุงสิล่ะ
กินถุงนี่แหละพี่น้อง
ก้อย น้ำตก แล้วก็เพิ่นว่าแถมนี่มาเพิ่นนะ แถมซุปบักเขือเพิ่นรู้จักว่า พ่อยุทธมักซุปบักเขือนะมื้อใดบุเอ้า มักซุปบักเขืออยู่แต่ว่าสิ
กินก้อย
ขอโทษขออภัยสำหรับ ผู้เพิ่นบ่กิน ทำใจจักบัดก่อน
ทำใจแบบใดเป็นไงทำใจ
อืม เราต้องเติมตัวนี้เข้าไปนะ
เขาบ่ทันได้มาลงหรอกลัง
อืม นะ
ลัง
ไปก่อนบ่
ลัง
คันหนึ่งแล้วแล้ว
เออคันนี้ขึ้นนั่นมาลงแท้
อืม
เขาบ่ทันตื่นบ่
รถจอดรอกันยังสิ
สถานที่แคบมื้อนี้
ของที่เกิด อืมเดือกกระเทียมเข้าไปออกหอนท้องวาบวาบมาเถอะ ต้องกินกันไม่ติงแล้วว่าแล้วยันนั่น ยันมันเผ็ดดีแล้ว บ่เผ็ดหรอก อืม ผัก ผักมีจำนวนจำกัดเด้
อันเดียวพักท้องหนึ่ง เอายุมใส่กันก็
โอ้นี่ห่ออะไรจักบาทนะ
หากับสิบเลย
สิบบาท
บ่หากับสิบยัง ห้าบาทละมั้งนี่ ว่าอยู่น้ำเซเว่นก็สิสิบบาท
อืม
มันเฮียแล้วนั่น
หัวอยู่พุ่นหัวอยู่พุ่น หัวอยู่รถบัสพุ่น แมนอยู่ ฝากตึก
แล้วมองที่เราไปทางอาบน้ำ
พูดอ่ะเขาบ่เคยไปฮอด อยู่ร้านไหน ฝากตึกหลังนี้ไป
อยู่พุ่นก็ดีคือกันล่ะอึดอยู่แบบอึดอัดหนหวยทั้งเหม็น
อืม อยู่นี่อยู่บ่ได้
เหม็นเหี่ยว งานจักมื้อล่ะพี่น้องคือว่าเบิ่ง
แปดมื้อ
คือว่าแต่วันที่สิบสี่พู้นวะ
อืม
มื้อนี้วันที่เท่ายี่สิบเท่าใดแล้วยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม มื้อเข้าบ้าน
เข้าบ้านอยู่แม่นบ่ แจ้งมาแล้วติ
ไม่เกี่ยง เกี่ยงอะไรงั้น แล้วเล่นเล่นอยู่ท้องหน้าวะนะ
เดี๋ยวนี้ทุ่งนาเราก็บ่นี่ปานใดดอก บ่คับแคบดอกบ้านนอกเรา
อยู่ตรงนั้นบ่มีฟืนมีไฟใส่อะ แต่ที่นี่ว่าสิไป
ไปเลยบ่
ในเกียงนะว่าว่า
งานเวทีบ่
ไปบ่ได้คือเขาอืมสิแวะบ้านคือเขา
บ่มีฟืนมีไฟ
ไม่มีไฟใช้ อ๋อทั้งไก่ย่างตัวเนี่ย
นั่นข้อยสิกินกับซุปบักเขือ
หมูทอด ทั้งไก่ย่าง แล้วเราว่าซุปบักเขียกับบัดนี้แล้วซื้อหลายซื้อชุดหนึ่งไปให้เอ็น
ยายไล่บ่
ไอ้ยายไร กับน้องเบี้ยกินอยู่พุ่นกับข้าวหมอดกินอยู่พุ่น ปลาบักเขียกับบ่นั่นนี่ข่อย
อืมกินเป็นหน่วยโลดไง
กับบ่ต่ำ อืม เชื่อแม่ค้าของจักใจไว้อยู่ ก็ต้องต่ำ
เป็นหน่วยโลดพ่อใหญ่
บ่ต้องต่ำ ต้มเถอะ
อืม บ่มี
เสียใจ
สดน้ำ
มีอะไรก็บ่ได้กินเฮือน บ่มีส่วน ก็เป็นแต่แซ่บ มามามาเอาเถอะเจ้าบ่กินน้ำข่อย
จักข้อยเป็นจั่งใดบุ
หืม
ปวดหัวแล้วเป็นจั่งใดบุ
เนี่ย
มันบ่อยากเลย
ปวดที่ยังมือนี่พาเมียบ้านอยู่ ลูกๆก็จะดีใจแต่หมดแล้ว มื้ออื่น
เขาก็บ่กินเด้คันว่า เมียบ้าน บ่จอดกินฮอดข้าว
จะได้กินแซ่บๆไม่อ้วนเดี๋ยวไปเลย แม่นบ่ กินก็กินย้ำหิวป่ะเนี่ย
เลิกตีใด ตีหนึ่ง
กิน
กินก็มึนตาเบิ่งพี่น้องในใหญ่ทั้งกินทั้งหลับแท้เดี๋ยวนี้
บ่ทันนอนเนาะ ไอ้น้องเบียร์ก็ดึงแขนขึ้นมาวัน จานบาดบ่ลุก นี่ได้อาบน้ำแล้วแล้ว
อันบาดบ่บ่เป็นตานั่นละดอกให้เลานอนโลด เลาหัวตะไคร้ฟื้น
ไปกับว่า ทันนอนบัดนี้ มาว่ากินข้าวแล้วมาลงของแล้ว จังสิไปนอน เจ้าสิ มันสิหลับบ่ล่ะเฒ่ามันก็ฮ้อนกันแท้จ้ะ
อาบน้ำคือมีไร่ล่ะ
ฮะ
อาบน้ำล่ะ มีไฟบ่
อืม อืม ไปก็บ่มีลมก็บ่มา
อยู่นี่คือมีลมอยู่สิ
เผ็ดอยู่เด้ บักพริก
อืมจั่งซั้นล่ะคือว่าบ่เผ็ด
เผ็ดบักพริก อันนี้บ่เผ็ด ถ้วยบ่มี กินข้าวถุงยางเลยล่ะพี่น้อง
อ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน
เพิ่นกินจังสิหลับ
ทั้งกินทั้งสิหลับแล้วพ่อใหญ่หยุด สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง